ทายาทโดยธรรมลำดับพิเศษคือคู่สมรส ทายาทโดยธรรมลำดับพิเศษคือคู่สมรสอยู่ในมาตรา1629วรรคท้าย มาตรา1629ทายาทโดยธรรมมี6ลำดับเท่านั้น และภายใต้บังคับแห่งมาตรา1630วรรค2แต่ละลำดับมีสิทธิได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้คือ ทายาทลำดับหนึ่งผู้สืบสันดาน ทายาทลำดับสองบิดามารดา จากบทบัญญัติของกฎหมายที่ว่าและภายใต้บังคับแห่งมาตรา1630วรรค2ทำให้ทายาทลำดับหนึ่งกับลำดับสอง รับ มรดกพร้อมกัน และได้รับส่วนแบ่งเท่าๆกันด้วย ทายาทลำดับหนึ่งผู้สืบสันดานทายาทลำดับสองบิดามารดาจะได้รับมรดกพร้อมกัน และได้รับส่วนแบ่งเท่าๆกันด้วย เมื่อทายาทลำดับหนึ่งกับสองรับมรดกไปหมดแล้ว ก็จะตัดทายาทตั้งแต่ลำดับสามลงไป จนถึงลำดับหก ไม่ให้รับมรดก ตามหลักการแบ่งมรดกที่ว่า ญาติสนิทตัดญาติห่าง สมมุติว่า มีทายาทลำดับสาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน กับทายาทลำดับสี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ทายาทลำดับสาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน จะตัดทายาทลำดับสี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันไม่ให้รับมรดก เพราะฉะนั้น ทายาทลำดับสามพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน จะรับมรดกเพียงลำดับเดียว ถ้ามีทายาทลำดับห้าปู่ย่าตายาย กับทายาทลำดับหก ลุงป้าน้าอา ทายาทลำดับ 6 ลุงป้าน้าอาจะถูกตัดไม่ให้รับมรดก ส่วนทายาทลำดับ 5 ปู่ย่าตายาย จะรับมรดกเพียงลำดับเดียว จากมาตรา 1629 วรรคท้าย บัญญัติว่า คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ก็เป็นทายาทโดยธรรม ภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา 1635 การแบ่งมรดกในกรณีที่เจ้ามรดกมีคู่สมรส คำว่าคู่สมรสหมายความรวมทั้งชายและหญิง โดยผู้ที่อยู่กินด้วยกันก่อนพุทธศักราช 2478 ถือว่าเป็นสามีภริยากันตามกฎหมายลักษณะผัวเมีย และผู้ชายสามารถมีภริยาได้โดยไม่จำกัด เมื่อชายมีภริยาได้หลายคน ก็มักจะมีภริยาหลวงและภริยาน้อยติดตามมา แต่หลังจากพุทธศักราช 2478 การเป็นสามีภริยาจะต้องจดทะเบียนสมรส ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสแล้ว ถือว่าไม่มีการสมรสเกิดขึ้น เมื่อไม่มีการสมรส จะรับมรดกซึ่งกันและกันไม่ได้ เพราะไม่ได้เป็นทายาทตามมาตรา 1629 วรรคท้าย มาตรา 1629 วรรคท้าย บัญญัติว่าคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ก็เป็นทายาทโดยธรรม ภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา 1635 กรณีของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น กฎหมายได้กำหนดให้เป็นทายาทโดยธรรมด้วยเช่นกัน ตามมาตรา 1629 วรรคท้าย โดยแยกไว้ต่างหากจากทายาทที่เป็นญาติ ส่วนที่จะได้รับมรดกเป็นจำนวนเท่าใด ก็จัดไว้เป็นพิเศษตามมาตรา 1635